อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมือนก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า World of Zombie กันอีกเช่นเคยนะก็ในคลิปนี้จะมาทำการนะฮะแลกปืนและการเป็นแลกแบบเป็นชิ้นส่วนปืนนะแล้วก็ทำการแลกปืนในคลิปนี้ฮะแต่ต้องไปแบบไปหาเหล็กก่อนนะในคลิปนี้โอเคมาก็ผมอัดไปแล้วฮะเมื่อกี้นี้แต่ว่าไฟล์มันเสียนะฮะก็ต้องมาอัดใหม่อีกแล้วนะฮะแม่งเกมมันเด้งไงเกมมัน crash ซะก่อนนะฮะโคตรสุดเซ็งเลยอ่ะผมก็ทำการแลกเป็นเออเป็น scope อันนี้มาฮะก็เออคนนี้เป็นคนที่แลกพวกนี้ฮะพวก scope ก็คือต้องใช้เหล็กในการแลกนะฮะมันจะมีพวกเออที่แต่งปืนนะนี่ประมาณนี้แล้วก็มีกระสุนอันนี้นะฮะ แต่แป๊บนึงนะอันนี้มันเป็นไอ้ไอ้กล้อง scope มันอะผมแลกมาตั้งสามอันนะฮะเพราะว่าแลกมาดูว่าอันไหนที่มันใช้ได้ก็คืออันนี้ใช้ได้กับปืนพกนะฮะนี่ไงก็ต้องกดปุ่ม Z นะถึงจะสามารถใส่ได้ประมาณนี้เลยโคตรเท่อะเท่มากฮะเออปิดประตูก่อนแล้วกันนะทำไมเสียงไม่มีวะเนี่ยเสียงประตูไม่มีแล้วก็เออผมก็ไปเจอเป็นอันนี้ฮะเป็น rune portal ผมก็เก็บของมาแล้วได้มาเป็นแบบเป็นพวกทองอ่ะพวกของทองนะประมาณนั้นแล้วก็คนนี้ฮะเป็นทหารที่แลกเออเป็นพวกอาวุธปืนนะฮะก็นี่เลยแล้วก็มีพวกกระสุนด้วยนะฮะอาวุธปืนนี่แบบเท่มากฮะแต่ว่าผมอยากได้ลูกซองอ่ะมีปืน เอ็ม หนึ่ง Garand ด้วยวะเป็น sniper ฮะใช้ยี่สิบแต่ต้องไปหามาก่อนนะหาเหล็กมาก่อนนะเพราะว่าเหล็กผมไม่พอฮะมีแค่สามอันเองเหล็กอะแล้วก็ตรงนี้คือเป็นหมู่บ้านของวิลเลเจอร์ผมก็ loot ของมาแล้วฮะแถวนี้อัดไปไฟล์มันเสียไงแม่งเซ็งมากๆโคตรหัวร้อนเลยตอนเนี้ยโอเคผมเจอเหล็กแล้วฮะด้านหน้าเลยเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะในซีดนี่คือผมเจอถ้ำเยอะมากเลยโอเคขุดมาเหล็กเอาเฮ้ยเอาล่วงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน <laughs> โอ้โหตกใจมาเลยฮะแม่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเออมีซอมบี้ปะเนี่ยมันต้องมีฮะซอมบี้ทำทางก่อนโอ้โหเหล็กเยอะมากเหล็กเยอะมากขุดมาเลยต้องการเหล็กเยอะเอ้ยอย่าเพิ่งมานะแม่งอันตรายฮะเพราะว่า difficulty ผมไปตั้งสิบสี่แล้วอ่ะ สิบสี่จุดศูนย์ สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วฮะตอนนี้ <laughs> ไวมากมันขึ้นไวมากเลยอืมปักไฟไว้ไฟหมดแล้วฮะอ๋อมันเป็นเลวีนเลยตรงนี้เลวีนใหญ่มากเป็นถ้ำที่โคตรใหญ่โอเคกินก่อนผมไปแลกเป็นเออเป็นไก่มาแล้วฮะเฮ้ยนี่มัน mineshaft นี่หว่าเอ้ามันอยู่ติดกับ mineshaft นะฮะตรงนี้โอเคผมเจอเหล็กแล้ว ขอทำทางก่อนใหญ่ๆแป๊บนึงฮะเดี๋ยวร่วงผมกลัวร่วงมากเลย ตรงนี้ไงมีเหล็กอยู่เต็มเลยฮะ แล้วก็เหมือนจะมีซอมบี้ด้วยด้านล่างเนี่ยผมว่ามีแน่ๆเลยฮะซอมบี้ โอเคต้องรีบขุดละเฮ้ยอย่ากระเด็นไปตกลาวานะเว้ย ต้องค่อยๆขยับกลัวตกลาวาว่ะ โอ้ถ้าเกิดมีซอมบี้มาตีผมนะ โคตรหัวร้อนอ่ะ โอเครีบขุดรีบขุดเร็ว โอเคเก็บโอ้ย ลูกธนูตกใจหมดเลยฮะ ไอ้ creeper ด้วยว่ะเฮ้ยแต่ว่า creeper มันบินได้ปะ ยิงมันก่อนฮะ เดี๋ยวมันบินขึ้นมา เออเรียบร้อยตาย โอเคเดี๋ยวขึ้นก่อน โอเคเฮ้ยไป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 เฮ้ยไปไอ้ creeper บินขึ้นมาอือหือเกือบเกือบแล้ว โอ้ยตายเถอะ นี่ฮะมันบินขึ้นมาได้อะมันขี่นกแก้วขึ้นมาเลย creeper อะ What the fuck มากฮะ ผมมันเกือบเกือบเกือบ ดีที่มันมีบล็อกเนี่ยมีบล็อกกั้นไว้อยู่ฮะกั้นระเบิดไว้อยู่ถ้าเกิดไม่มีนะผมตายแล้วนะ ผมว่ากลับดีกว่าวะแม่ง มันเริ่มจะอันตรายแล้ว โอเคฮะก็ตัดคลิปก็มาตรงนี้เลยดีกว่าก็ผมก็จะทำการแลกเป็นปืนลูกซองมาแล้วฮะก็เมื่อกี้คือ <laughs> ผมลืมกดอัดคลิปนะฮะโอเคมา ก็ผมมาอีกถ้ำหนึ่งฮะถ้ำนี้คือเป็นถ้ำที่ใหญ่มากแล้วก็มีเป็น mineshaft นะฮะ เอ่อแต่ว่าผมขอทำการเอาถ่านหินมาก่อนแล้วกันต้องการถ่านหินนะฮะ เอาไว้ทำทอสไง โอเคขุดมาเลยฮะ ถ่านหินเยอะมากเลย เหมือนจะมีเสียงซอมบี้ป่ะตรงนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะเว้ย <laughs> ต้องระวังนะฮะ โอเคผมก็มาสำรวจแล้วเป็นบางส่วนนะฮะ แล้วก็ทางนี้ทางนี้มีเหล็กป่ะต้องการเหล็กเฮ้ย มันมาแล้วด้านหลังแป๊บนึงอุ้ยแหลกแหลกแหลก มันแหลกโหลดผีตอนนี้อือหือ ก็ถือว่าแรงนะปืนลูกซองกระบอกนี้แรงมากๆเลยผมชอบนะ แต่ว่าเราต้องหาเหล็กให้ได้แบบเยอะๆผมก็ได้มาเยอะเหล็กเฮ้ย skeleton skeleton มันขึ้นมา นี่อะไรยิงไปเลยฮะ มาลงมาเลยเพื่อนเรียบร้อย แม่งถือเป็นธนูแบบ enchant ด้วยนะ โอเคปักไฟไปก่อนฮะ เรามีเหล็กอยู่โคตรเยอะแต่ต้องการเยอะกว่านี้ฮะ โอเคปักไฟไป แถวนี้มีเหล็กเปล่าฮะ เออกินก่อนเพิ่มเลือด ด้านบนเหรอเสียงซอมบี้ ผมว่าด้านบนนะมีฮะ คือเหล็กเหล็กเหล็กตรงนี้เหล็ก ตรงรีบขุดแล้วเอ้ยมันมี <laughs> มันมีหลุมด้วยว่ะ เอ้ยแป๊บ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  ไม่กลัวตกผมว่าในหลุมนี่มีฮะ มีแน่ๆในหลุมเนี้ย โอเคเฮ้ยตรงนี้มีอีกฮะเหล็กด้านบนอย่าเพิ่งมานะมันโดดลงมาได้ฮะ โอเคต้องรีบขุดแล้วฮะ เก็บมาเก็บมา ไปเตรียมปืนไว้ก่อน เอ่อ ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย ลองขุดดูสิ มันคืออะไรฮะ เก็บมา มันคืออะไรไม่รู้นะ เก็บมาก่อน แม่งมีเสียงซอมบี้ ด้านบนฐานหินนะ ตรงนี้ล่ะ ถ้ำโคตรใหญ่ <laughs> ถ้ำมันใหญ่มาก เอ่อ ปักไฟให้หมดฮะ เดี๋ยวมันเกิดมาไง เฮ้ย มันเสียงอะไร <laughs> มันเสียงอะไรแป๊บนึง อย่าเพิ่งนะเว้ย ปักไฟฮะ ตรงนี้ แม่งมืดตึบ แล้วก็ เออ มันมีทางไปหลายทางมากเลยอะจะไปทางไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวหาเหล็กก่อน เหล็ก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 อยู่ไหนเอ่ยเหล็ก เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว อือหือ มาจากไหนวะเนี่ย มันบินขึ้นมาแน่นอนเลยฮะ โอ้โห มันมาสองตัว เย้ยเย้ย โอ้โห ตีแรง ตีแรง เฮ้ยแป๊บนึงกระสุนหมด อือหือ ยิงเพลินไปหน่อยฮะ ลืมดูกระสุน แม่งเอ้ย โอเคมา เก็บมาฮะของ เออ โอ้โห ของเต็มวะ ผมว่าไปเอาเตียงมาแล้วฮะ ผมว่าทำการ save แถวนี้ดีกว่า แม่งตายแล้วฮะคลิปนี้ ลืม reload กระสุนน่ะ เออ ชุดเกราะผมพังมาแล้วฮะ โอ้โห แม่งตีแรงเกินน่ะ ซอมบี้ใน modpack นี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย ตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะ บอสเหรอ เฮ้ย บอสนี่หว่า ร้อยห้าสิบห้าเลือดอ่ะ อืม อืม อึดมาก อึดมาก เรียบร้อยฮะ เฮ้ย มัน drop เหล็กด้วยว่ะ เฮ้ย มัน <laughs> ไม่มาจากไหนอ่ะ มันโดดลงมาเหรอ โอ้แม่งจู่ๆก็มาฮะ มาจากไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย แม่งมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว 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 แม่งโดดลงมาแน่ๆ มันเป็นไม้ชาร์ปไง แถวนี้ โอเค กินก่อนฮะ โอ้ผมแบบขี้เกียจเดินมาใหม่นะเนี่ย ถ้าเกิดตายกะ <laughs> โอ้แม่งกว่าจะเดินมาได้ฮะ แม่งโคตรไกลเลย โอเค นี่ทิ้งไป มา ไปต่อฮะ ไปต่อ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่คืออะไร มันคือเข็มฉีดยาอะไร ลอง ลองกินหน่อยสิ เฮ้ย มันกินได้นี่หว่า โอเค กินไปแล้วฮะ เอาเอาติด ติดมึนเหรอ อ๋อ ติด nausea แต่ว่ามันมีค่าป้องกันด้วยเฮ้ย แต่มันก็ไม่ดีนะ ติด nausea นะมึนตึ๊บเลยฮะ แม่ง <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> รออีกหนึ่งนาทีเลยฮะ โอ้โห มันโคตรนานเลย โอ้ย กว่าจะรอให้มันหายแม่งมาอีกฮะ ซอมบี้ มาสินายอ่ะ อุ้ย ทีเดียวว่ะ อันนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ skeleton skeleton ยิง อืม ลูกซอง แบบไกลๆก็ยิงได้ฮะ โอเค เก็บ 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 เก็บเวลมา โอ้โห เราเสียเวลไปเยอะมากอ่ะ แม่งมาอีกแล้ว มาจากไหนกันฮะ พวกนี้ เอ่อ ตรงนี้มีเหล็กอยู่ฮะ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยไง ไม่ปลอดภัยมากเลยในถ้ำอันนี้ แม่งมาอีกแล้วฮะ อืม ต้องฟังเสียงอยู่ตลอดเวลา โอเคต้องรีบขุดฮะ เฮ้ย มันมีเสียงตลอดเวลาเลยวะนี่ไงมาอีกแล้ว อืมตายฮะ เฮ้ยเราขอขุดเหล็กน้อย <laughs> ต้องการเหล็กเยอะๆโอเคฮะมารีบขุดรีบขุดรีบขุด ผมว่าต้องมีชุดเกราะแบบดีๆว่ะ แต่ผมพอยค่อยแบบพอยไปทำการเอ่อสร้าง เอ บี ซี แลกชุดเกราะแล้วกันนะ เป็นชุดเกราะมอสอะเออประมาณนั้นนะ โอเคขุดมาขุดมาอุ้ยเยอะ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 อยู่นะเหล็กตรงนี้ มาฮะปักไฟไว้ก่อน มันเสียงอะไรด้านล่างเนี่ยมันต้องมีฮะด้านล่าง เฮ้ยเจอเหล็กแล้วฮะมาต้องการเหล็กเยอะๆเลยโอ้ยเหล็กเยอะมากแถวนี้ มันเป็นเหวลงลงไปเลยอะ เฮ้ย creeper creeper ยิงมันก่อนอืมเรียบร้อยฮะ มาปักไฟไว้ ตรงนี้ต้องขุดฮะ รีบขุดรีบขุดรีบขุด โอเคเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเก็บมาสิเออ แม่งจะบินขึ้นมากันอีกปะเนี่ย โอเคมีป้าตรงนี้เคลียร์นะ ต้องเช็คดีๆฮะ มันชอบแอบตรงมุมใหม่พวกซอมบี้พวกนี้ ตรงนี้เหล็กหนึ่งบล็อกโอเคเก็บมาเราเอาหมดอะ <laughs> ตรงนี้เหมือนจะเป็นโอ้โหมีทางไปอีกฮะแถวนี้ แล้วก็เหล็ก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 ขุดมาขุดมาอย่าตกลาวานะเหล็ก เฮ้ยลาวามันจะไหลไปเนี่ยโอ้ยตกลาวาหนึ่งอันโอเคฮะเก็บ ตรงนี้ตรงนี้ขุดขุดขุดแล้วรีบรีบรีบเลยฮะมันมีเสียงอีกแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย ผมว่าตรงฝั่งขนนน่าจะมีฮะซอมบี้ เนี่ยมันมีเสียงแล้วอะ เคยรีบฮะรีบรีบ รีบขุดเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ โอเคตรงนี้อีกฮะ โอ้เยอะว่ะเหล็กตรงนี้เยอะมากเฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ คุ้มค่าในการตายของเราในคลิปนี้หรือเปล่าวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งอ๋อมันทะลุถึงกันนี่ว่า เว้ยผมว่ามันมีแน่ๆเลยอะฝั่งนู้นอะ อืมเก็บมาแล้วก็ต้องรีบไป <laughs> รีบไปแล้วฮะ โอเคผมขึ้นก่อน ออกบล็อกขึ้นไปเลย โอเคปาผมว่าผมกลับดีกว่าปะ กลับไปด้านบนฮะ โอเคมันจะมีดักปะเนี่ยมีตัวดักปะเนี่ยฮะ มีไม่เอ่ยตัวดักไม่มีนะโอเคเคลียร์ฮะเอ้ยมีดีว่านี่เพิ่งเกิด ยิงแบบไกลๆได้ปะลูกซอง แล้วก่อนเล็งดีๆโอเคได้อยู่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่เออตายไปเลย ด้านหลังไม่มีนะเคลียร์ฮะ เราขอเวลหน่อยละกันเฮ้ย เหมือนจะมีอีก <laughs> เหมือนจะมีอีกฮะแถวนี้ เฮ้ยมันจะมืดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะมืดแล้ว เย้ยมาจากไหนอีกเนี่ย ตัวขาดครึ่งฮะ นี่ไงล่ะเรียบร้อย reloading แล้วก็ขอเวลหน่อย สิบเวลแล้วโอ้โหเวลมันเสียไปเยอะมากอะ โอเคเดี๋ยวขอนอนกันฮะ รอให้มันเช้าก่อนเพราะว่ามันมืดเดี๋ยว monster มันเกิดกันเยอะเดี๋ยวซอมบี้เกิดกันเยอะมากกว่านี้ฮะเอ้ยแม่งมาอีกแล้วโอ้โหแม่งตื่นมาก็เจอมาเลยฮะ อะไรวะเนี่ยนาย โอ้แม่งมันโดดลงมาจากด้านบนกันอะ โอเคทิ้งกระดูกก่อนเราไม่เอาฮะเอาเตียงมาเก็บเก็บเก็บแล้วก็รีบไปดีกว่า เอ่อมีปะเนี่ยด้านหน้าเนี่ย ผมว่าต้องมีเอ้ยมี skeleton อยู่ หืมหืม <laughs> แม่งยิงวืดไปหลายนัดมากเฮ้ยแม่งมาอีกแล้วโอ้ยตีแรงมากเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่มากฮะ เลือดเก้าสิบเจ็ด เฮ้ยเป็นกระสุนผมหมด กระสุนลูกซองหมดแล้ว อืมแม่ง <laughs> ลุ้นระทึกมากเลยเนี่ย โอเค โอเคโหลดก่อนโหลดก่อนโอเคมาฮะกินกินกินไป โอเครอฮิวฮะ โอ้โหแม่งกว่าจะมาได้ฮะ แม่งเงยเฮ้ยมีเหล็กตรงนี้ว่ะ เราเอาดีปะเนี่ย ผมว่าต้องเอาฮะโอเคเก็บมาก่อน แม่งโคตรโลภเลยผมเนี่ย โอเคตอนนี้ขุดมาฮะ ขุดไปขุดไปเย้ยชิบหายแล้วขึ้นขึ้นขึ้นโอเคผมว่าผมไม่เอาดีกว่าไอ้ตรงเนี้ยเอามาสักเล็กน้อยฮะโอ้มีเยอะว่ะ โอเคผมไปก่อน <laughs> ไปก่อน โอ้มันเกือบมันเกือบละ เออแต่ว่าตอนนี้คือมันเออมันมืดนี่หว่าเอ้ามันมืดอยู่ฮะแต่แป๊บนึงต้องนอนก่อน โอเคนอนไป รอเช้ารอเช้า เดี๋ยวเก็บตรงเก็บเตียงก่อนนะตอนนี้โอเคเก็บมาแล้วก็รีบไปดีกว่า Let's go ฮะกลับดีกว่า <laughs> คลิปนี้คือเออตายหนึ่งรอบแล้วฮะ แม่งเอ้ย เฮ้ยแม่งจะตามอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะนาย มาสี่มาสี่เรียบร้อยฮะ เฮ้ยหัวหัวหัวโอ้โหมันถอดหัวมาไล่เหรอ โอ้โหเป็นโคตรสยองขวัญแล้วฮะตรงนี้ โอเคเรารีบขึ้นไปดีกว่าวะ เออต่อตัวขึ้นไปฮะ มาถึงที่หมู่บ้านแล้วแต่ว่ามันกลางคืนนะผมว่าต้องมีพวกซอมบี้เกิดฮะแถวนี้ มีไหมเนี่ยซอมบี้ สวัสดีพวกนาย เฮ้ยนี่ไงมีฮะมีมีมีเย้ยไอตัวนี้มันตามมา แป๊บหนึ่งนะ เย้ยวิ่งวิ่งวิ่งไอผมกระสุนลูกซองผมหมดแล้วฮะ เหลือแค่ปืนพกอะตอนนี้ จะไหวปะเนี่ย ผมมันตามไล่หลังมาติดๆเลยมันวิ่งไวฮะไอตัวนั้นอะวิ่งโคตรไวเลย เราวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน มาสิพวกนายเราลงน้ำก่อนเออมาเรายิงแบบดักยิงตรงน้ำนี่แหละอืมอืม ยิงให้หมดไม่ตายเลยฮะ ไปยิงซ้ำไปเฮ้ยเฮ้ยมันมันขี่ guardian What the โอ้โหมันมันขี่ guardian มาเลยอะอะไรวะเนี่ยผ่านละ โอ้โหโอ้โหผมจะตายแล้วฮะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องรีบวิ่งหนีแล้วฮะ เร็ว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 โอ้โหมันวิ่งไวมากต่อตัวขึ้นปะ ไปต่อต่อต่อขึ้นต่อขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยมันขี่นกขึ้นมาอือหือ ได้เลยพวกนายเดี๋ยวเจอกันแน่นอนแล้วไอ้ซอมบี้สองตัวนั้น หัวร้อนละหัวร้อน gaming แล้วตอนนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเก็บนี่ก่อนเก็บปืนก่อนมาด้านหลังฮะมันมาแล้วมันตามมาละ ไอ้สองหน่อเนี่ย อืม ยิงเข้าไปยิงหัวยิงหัว นี่ไงตายหนึ่งตัวฮะตายสองตัวสวยเรียบร้อย โอ้แม่งเสียเวลไปแก้วอ่ะ <laughs> ให้ตายเถอะ ของก็เยอะในตัวเดี๋ยวต้องไปเก็บก่อนไปเอาเหล็กไปเผาก่อนแล้วกันนะตอนนี้ โอ้คลิปนี้คือตายสองรอบแล้วฮะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาอันนี้หลอมไป โอเครอฮะแล้วก็ไปไปเคลียร์ซอมบี้ที่หมู่บ้านแล้วกันนะ เอาเหล็กมาสักเล็กน้อยฮะเอาไปแบบไปแลกกระสุนปืน <laughs> ไปซื้อกระสุนปืนนะไป let's go กลับไปที่หมู่บ้านกันฮะไปเคลียร์ซอมบี้ให้แล้วกัน ตรงนี้ไม่มีนะซอมบี้ ไปฮะไปฮะไปฮะผมต้องระวังว่ะเพราะว่ามีซอมบี้อยู่ตรงนู้นเฮ้ยแต่ว่าไม่มีพวกการ์ดนะพวก villager guard อะผมว่าน่าสู้ได้นะ เดี๋ยวต้องลองไปดูฮะ จะมีคนเหลือรอดปะเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย <laughs> เมื่อซอมบี้บุกผมลืมนอนไง มีไหมเอ่ยซอมบี้แถวนี้ เออเฮ้ยนี่ไงมีการ์ดอยู่ฮะผมว่าการ์ดน่าจะชนะไปแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวขอทำการแลกเป็นกระสุนปืนลูกซองก่อนแล้วกันนะ เอออันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นไอ้นี่อ่าแลกมากี่อันวะเนี่ยอุ้ย โอเคแลกมาได้มาสอง stack นะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่โอเคมา loading ก่อน ไป มาเรามีลูกซองแล้ว อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย golem ตรงนี้โอเครอดนะหมู่บ้านนี้รอดรอดอยู่รอดอยู่ เพราะว่ามีทั้งเออไอ้พวกเนี้ยอยู่ฮะพวกการ์ดเนี่ยอยู่ เออก็ถือว่าดีฮะหมู่บ้านนี้ โอเคผมว่าปิดคลิปดีกว่าวะเริ่มเหนื่อยแล้วฮะถ้างั้นก็สำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย